สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งและแน่นอนค่ะ คลิปของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ ความรักประจำเดือนสิงหานี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความรักนะคะของคนโสดชาวราศีมิถุน ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ มิถุนคะคุณค่อนข้างที่จะแฮปปี้กับการมีความสุขกับครอบครัวกับคนในชีวิตนะคะมันเหมือนกับช่วงเวลาของคุณที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณน่าจะหยุดในเรื่องของการมองหาความรักแล้วก็หันมาโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้นหนักแน่นกับชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้นชาวราศีมิถุนบางคนเนี่ยนะคะคุณน่าจะค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกแหละแต่ไพ่มันขึ้นว่ามันเหมือนคนที่เข้ามาก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ใช่ยังไม่ได้คลิกยังไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นน่ะนะคะทีนี้เราขอดูหน่อยซิว่าแล้วในเดือนสิงหานี้จะเป็นยังไงบ้าง ในเดือนนี้ดูเหมือนชาวราศีมิถุนนะคะคุณจะเป็นคนโสดที่ค่อนข้างมีความสุขแต่ ก็ไม่ได้โสดแบบว่างขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่คุณจะเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาค่ะที่เขามีเคมีแล้วก็ความชอบที่ค่อนข้างตรงกับคุณมีความคล้ายคลึงกับคุณแต่ทีนี้ประเด็นคือคนคนนี้นะคะอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของระยะทางน่าจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นหรือเป็นคนที่มีเรื่องของระยะทางเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างเยอะ แต่คนคนนี้ไพ่มันขึ้นไพ่พระเขาน่าจะเป็นคนดีแล้วเขาเหมือนก็อยากจะเข้ามาดูแลคุณชาวราศีมิถุนขอดูหน่อยซิใครกันนะที่มีแนวโน้มที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมิถุนนะคะ คนคนนี้เนี่ยนกว่าพื้นฐานการเงินภายในครอบครัวเขาค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ เขาเป็นคนไม่ชอบการ toxic ไม่ชอบการมีปัญหาไม่ชอบการแบบ การอะไรที่มันจุกจิกในชีวิตขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนที่น่าจะมีปมด้านความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะ เอ่อคนคนนี้เนี่ยไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคนที่เซนส์และสัญชาตญาณเนี่ยค่อนข้างแม่นยำมากๆเลยค่ะเขาไม่ได้เป็นคนที่เป็น perfectionist รักความสมบูรณ์แบบอะไรขนาดนั้นเขาหน้าตาดีนะเพราะว่าเขาน่าจะมี choice มี option มีตัวเลือกในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะทีนี้ขอดูหน่อยซิอ่าเราต้องเปลี่ยนคำถามแล้วเขามาชอบอะไรในตัวคุณคะชาวราศีมิถุน คุณดูเป็นคนที่หนึ่งคุณมีความน่ารักนะคะเขามองเห็นความเป็นเด็กความน่ารักความอ่อนโยนในตัวคุณ สอง สิบคทามันเป็นลักษณะของคุณน่าจะเป็น workaholic ทำงานได้เก่ง ทำงานหนัก เป็นคนฉลาด เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยากจะดูแล อยากจะ take care อยากจะเข้ามาเอาใจใส่คุณ เขามองเห็นความเป็น workaholic ในตัวคุณนะคะ จริงจังในเรื่องของการทำงาน จริงจังในเรื่องของการใช้ชีวิต แล้วทีนี้ประเด็นคือคุณเนี่ยน่าจะค่อนข้างดึงดูดเขาพอสมควร แล้วมิถุนนะคะ คุณโอเคไหมคะกับคนคนนี้ คุณค่อนข้างโอเค เพราะว่าเขาดูสม่ำเสมอกับคุณ คุณต้อง happy ที่ได้เจอเขา คุณมีความสุขเลยค่ะ ที่ได้เจอคนคนนี้ คุณดูไม่ต้องเหนื่อยอะดูไม่ต้องพยายาม แล้วเขาก็ดูไม่ได้พยายามมากจนเกินไป หมายถึงว่าความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นการแบบค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเข้าหากัน มันมีการอยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษา คือมันไม่ต้องเหนื่อยอะมันไม่ต้องเป็นลักษณะของการใส่ความพยายาม แต่มันเป็นลักษณะของการอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจ ทีนี้ชาวราศีมิถุนนะ คุณมีแนวโน้ม คือคุณเองอะน่าจะปลดกาดในชีวิตตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีกำแพงในเรื่องของความรัก ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่แน่ใจในเรื่องของความรัก แต่พอคนนี้เนี่ยนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตอาจจะปลดล็อกหลายๆอย่างในชีวิตคุณว่าเฮ้ย คุณมีความหวังกับการมีความรักอีกครั้งหนึ่ง หรือการมีความหวังในเรื่องของความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูไพ่หน่อยสิ เอ่ออาจจะมีสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะลิงก์ระหว่างคุณกับคนคนนี้ อย่างเช่นคุณอาจจะคุ้นเคยกับเขา หรือบทสนทนาที่คุยกันมันอาจจะดูราบรื่นมากนะคะ เป็นคนที่รู้สึกผูกพันอย่างที่คุณเองก็บอกไม่ถูก คนคนนี้เนี่ยไพ่มันขึ้นว่าเขาอาจจะ คือนกรู้สึกว่าเขาอาจจะส่อง หรืออาจจะใช้เวลาในการจับตาดูคุณ เพื่ออยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะแล้วก็ take action มา ทีนี้ประเด็นคือนกรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ต้องสู้อ่ะ มันไม่ต้องเหนื่อยอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อ่ะก็อยากจะเรียนรู้อ่ะอยากจะศึกษา มันเป็นความสัมพันธ์ที่การให้และได้รับมันพอดีและเท่าเทียมซึ่งกันและกัน นะคะทีนี้ เอ่อลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะคะ ไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ตุลไม่ก็พฤษภ ขอนกดูหน่อยซิ Forgiving and learning นะคะ ออกมาบอกว่าอยากให้ชาวราศีมิถุนนะคะ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณขังตัวเองไว้ไม่ให้อภัยอะไรก็ตาม ไม่ให้อภัยใครก็ตามนกอยากให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วไพ่มันขึ้นว่าคุณอาจจะต้องเปิดใจนะ เพราะว่ามันเหมือนกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าคุณเรียนรู้เข้าไปอีกนิด มันอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามามีบทบาท แต่ไพ่ออกมาบอกว่าอยากให้คุณลองให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ดู เพราะคุณยังต้องรู้จักคนคนนี้อีกเยอะค่ะ อยากให้คุณโฟกัสในเรื่องของความรัก อยากให้คุณกลับมาให้โอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในชีวิตของคุณอีกครั้ง ไปลุยกันต่อดีกว่า สำหรับคนที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ เออ ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันเหมือนแบบหลาย ๆ อย่างมันดู slow down ลงเนาะ มันน่ามีน่าจะมีช่วงที่แบบว่าอาจจะ take action น้อยลง พูดคุยกันน้อยลง สื่อสารกันน้อยลง มันมีการเปิดใจพูดคุยกันบางอย่างค่ะ อาจจะมีใครบางคนที่ยังไม่พร้อมในเรื่องของการ commitment ไม่พร้อมที่จะให้ความแฟร์ความยุติธรรมกับอีกฝ่าย แต่ก็ส่องและจับตาดูตลอดว่าอีกฝ่ายเป็นยังไง ชีวิตเป็นยังไง ขอดูหน่อยซิว่าในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มันมีแนวโน้มถ้าที่ผ่านมามีการ slow down ลงหรือช้าลง มีแนวโน้มที่จะวนกลับมาใหม่ แต่ทีเนี้ยประเด็นคือการกลับมาในที่นี้ก็ยังเป็นการ balance ที่อยู่ในชีวิตมากกว่านะคะ มากกว่าการที่แบบโอเคได้ความมั่นคงหรือความสัมพันธ์มันไปในทิศทางไหน ทีนี้ประเด็นคือไพ่มันขึ้นว่าสาเหตุที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันดึงกันกลับมาระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็เพราะว่ามันมีการกระทำบางอย่างของใครบางคนในความสัมพันธ์ที่ยัง touch ยังส่งผลต่อความรู้สึกหรือยังเป็นคนโปรดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ นกขอดูหน่อย คุณรู้สึกยังไงกับเขา มันอาจจะเป็น vice versa มันอาจจะสลับกันได้นะคะ ชาวราศีมิถุน เอ่อ โอเค มันอาจจะสลับกันได้ <laughs> ทำไมไพ่นกกลายเป็นชาวราศีมิถุนที่เป็นคนกระทำเนี่ย คือคุณอยากสม่ำเสมอกับคนคนนี้ แต่ว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะ commitment ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้น เพราะคุณยังรู้สึกว่าเขายังเติมคุณได้ไม่เต็ม แต่ถามว่าเขาเป็นคนที่แบบ เป็นคนโปรด เป็นคนดีที่สุด หรือในบรรดาทุก option ที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เขาดีที่สุดไหม คุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็น the best คุณรู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะแบบที่สุดแล้ว หรือคนคนนี้น่าจะ work ที่สุดแล้ว แล้วตัว ตัวเขาล่ะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ ตัวคนคนนี้เนี่ยนะคะไพ่นกขึ้นว่าตัวเขาอะ เขาอยาก take action แหละในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเขาไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไปในทิศทางไหน ทีเนี้ยประเด็นคือตัวเขามันก็มีความสองจิตสองใจในความสัมพันธ์นี้ แต่นกว่าเขาอยาก take action ค่อนข้างเยอะพอสมควร มันเหมือนเขารอตลอดเลยอะค่ะ รอที่ว่าคุณจะ เปิดโอกาสให้เขาได้ทำ หรือรอโอกาสบางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้เขาต้อง take action มันเหมือนเขารอโอกาสในความสัมพันธ์นี้ตลอดเลยอะ ทีเนี้ยประเด็นคือในเดือนนี้เนี่ยนะคะ นกรู้สึกว่าถ้าที่ผ่านมาตัวเขา อาจจะเป็นคนที่เงียบหายไปเองก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าตัวเขารู้สึกว่ามัน toxic เองในหัวเขา มันก็เลยทำให้เขาเงียบหายไปเอง หรือ slow down ลงช้าลงในความสัมพันธ์ แต่พอรู้ว่าคุณเป็นคนโปรด ของเขาอยู่ดี เขาก็เลยมีแนวโน้มที่จะวนกลับมานะคะ นกรู้สึกว่าคนที่รู้สึกมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะ มีเกณฑ์ที่จะกลับมาเองอะ แล้วก็มันเป็นคนหายไปเองด้วยนะ แต่ก็เป็นคนกลับมาเองเหมือนกันนะคะ อ่ะ นกขอดูหน่อยสิว่าตัวคุณล่ะคะจะทำยังไงกับเขา คือมิถุนค่ะตลอดเวลาอาจจะเป็นช่วงที่หายไปคุณค่อนข้างผิดหวัง ทีเนี้ยประเด็นคือคุณก็ คุณก็สามารถ run ชีวิตของคุณได้ปกติแหละ ทีนี้การกลับมาคุณก็สามารถ balance เขาได้ปกติ แต่ทีนี้ประเด็นคือความผิดหวังหรือความค้างค้างอ่ะมันก็ยังอยู่ในความรู้สึกของคุณ นกจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะอย่างอันนี้มันอาจจะเป็น vice versa นะคะ มันอาจจะสลับกันได้ ชาวราศีมิถุนเนี่ยคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีใครบางคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณ แต่พอทีเนี้ยพอเข้ามาชอบเข้ามาสนใจในตัวคุณเนี่ย คุณก็นึกว่าเขาจะ take action หรือเขาจะแบบว่าเขาจะทำอะไรหรือเขาจะดูจริงจังในความสัมพันธ์นี้ แต่กลายเป็นว่าคือเขาก็จริงจังนั่นแหละ แต่ว่าในหัวเขามัน toxic ค่ะ หรือว่าในหัวเขามันแบบอาจจะวุ่นวาย หรือในหัวเขามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องดึงตัวเองกลับไป หรือดึงตัวเองออกจากความสัมพันธ์นี้ทีนี้ประเด็นคือพอเขากลับไปถามตัวเองว่าเฮ้ยตกลงเขารู้สึกยังไงกับคุณ พอเขารู้ว่าโอเคคุณคือ the best คุณคือที่สุดเขาก็เลยวนกลับมา ตัวคุณก็พยายามตั้งรับเหมือนแบบว่าโอเคงั้นทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ แต่จริงๆถามว่าคุณเสียความรู้สึกไหมก็เสียความรู้สึกค่ะ เพราะว่าประเด็นคือชาวราศีมิถุนคุณน่าจะไม่ชอบอะไรแบบนี้ มามาหายหายมามาไปไปมันไม่โอเคกับความรู้สึกคุณเท่าไหร่ แต่ทีนี้ประเด็นคือความสัมพันธ์เนี้ยบอกได้เลยว่ามันเป็น the death reverse นั่นหมายถึงว่ามันยังไม่จบ มันมีแนวโน้มที่จะวนกลับมาเพราะอย่างที่บอก the Empress ขึ้น คนคนนี้คือที่สุด เขาอาจจะลองไปคุยกับใครแล้วก็ได้ หรือลองไปเรียนรู้ใครแล้วก็ได้ หรือลองเปิดโอกาสให้ใครแล้วก็ได้ หรือลอง move on แล้วก็ได้ แต่กลายเป็นว่าพอลองทำแบบนั้นแล้วมันไม่ work พอทำแบบนั้นแล้วมันไม่ work มันก็เลยทำให้เขาวนกลับมาเซอร์ไพรส์ขึ้น ชาวราศีมิถุนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ความสัมพันธ์นี้มันคงแยกย้ายกันไปแล้วล่ะ หรือความสัมพันธ์นี้คงอาจจะย้ายกันไปใช้ชีวิตซึ่งกันและกัน และแต่กลายเป็นว่าคนคนนี้ดันวนกลับเข้ามาในชีวิต มันก็เลยทำให้ชาวราศีมิถุนบางคนนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแปลกใจว่าแบบอะไรมันคืออะไรนะคะ ทีนี้ friend ขึ้นบางคนมีเพื่อนของเพื่อนร่วมกัน หรือบางคนอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็พัฒนาความรู้สึกกันก็ได้เหมือนกัน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณนะคะ ไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะคะ กุมตุลมิถุนกันนะคะ ไม่ก็สิงห์ขอนกดูหน่อยไพ่ Romance Angel ออกมาบอกว่ายังไงบ้างนะคะ Retreat มันเป็นช่วงเวลาจริงๆค่ะ ที่แบบว่าแยกคุณสองคนออกไปคิดออกไปพักออกไป คือเขาก็คงแบบในหัวเขามันก็คง toxic อะพอในหัวเขามัน toxic มากๆ มันก็เลยทำให้เขาคิดว่าอ่าการเว้นพื้นที่การเว้นระยะน่าจะเป็นอะไรที่โอเคที่สุดแต่ soulmate ขึ้น มันดันมี strong connection ในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะปลดปล่อยกันได้คำแนะนำออกมาบอกว่า true love คุณเจอใครบางคนที่เขาไม่แม้แต่กล้าที่จะทำร้ายคุณ หรือไม่แม้แต่กล้าที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแบบจริงๆจังๆ สาเหตุที่เขาทำแบบนั้นเพราะเขารู้สึกว่าเขากลัวจะเสียคุณไปด้วยมั้ง บางคนอาจจะยังเป็นลักษณะของ friend zone ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ demonstrate love นั่นหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยน่าจะ คือความสัมพันธ์นี้สิ่งสำคัญคือมันต้องสม่ำเสมอ และมันต้องสร้างรากฐานให้แข็งแรง บอกแล้วว่ามันมี strong connection นะคะนั่นหมายถึงว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกที่ดึงคุณสองคนกลับมาหากันอีกครั้ง มาดูกันนะคะกับคนมีคู่ชาวราศีมิถุนกันดีกว่าสำหรับความรักคนมีคู่นะคะชาวราศีมิถุนนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่เนี่ยนะคะน่าจะมีเรื่องของการวางแผนอนาคตหรือ plan อนาคตในความสัมพันธ์กันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรบางคนน่าจะมีเรื่องของการซื้ออะไรร่วมกันนะคะหรือลงทุนอะไรร่วมกันในความสัมพันธ์ทีนี้ประเด็นคือชาวราศีมิถุนนะคะคือมันเหมือนกับคุณ น่าจะอยากได้ความชัดเจนบางอย่างไม่ได้หมายความว่าความชัดเจนในที่นี้ไม่ใช่คบไม่คบหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นความชัดเจนทางอนาคตกับคนคนนี้ว่าแบบว่าเฮ้ยตกลงแล้วยังไงหรือว่าเขามองอนาคตในความสัมพันธ์นี้ระยะยาวยังไง ในเดือนนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาจุกจุกจิกจิกกันเล็กๆน้อยๆมีใครบางคนทำนิสัยเด็กๆในความสัมพันธ์นะคะมันเป็นเรื่องของหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการไปไหนมาไหนเราไม่ได้บอกกันติดเพื่อน สองมันอาจจะเป็นด้วยเรื่องของการที่อาจจะมีการทำอะไรบางอย่างลับหลังแล้วกลายเป็นว่ามาบอกที่หลังแต่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าการแบบไปทำอะไรลับหลังคือแบบไปมีคนอื่นนะอย่างเช่นแบบว่าเออเรื่องนี้เธอควรจะบอกเราหรือเปล่าแต่การมาบอกที่หลังพอไปทำมาแล้วเราค่อยบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคบอยู่คะชาวราศีมิถุน คือเอาจริงๆเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นคงในระดับหนึ่งนะคะแต่ทีนี้ประเด็นคือถามว่าชาวราศีมิถุนคุณรู้สึกว่ามันใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคือคุณก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลาเพราะหลายๆอย่างคุณก็คิดเหมือนกันว่าความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จคือคุณกลัวเรื่องของครอบครัว ครอบครัวจะเข้ากันได้ไหมครอบครัวจะคลิกไหมหรือว่าพออยู่กันในระยะยาวจริงๆมันจะ work ไหม ขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วตัว เขาล่ะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ เขาทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มากๆเขาค่อนข้างหึงนะคะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงขี้หวงในระดับหนึ่งเขาทำงานหนักนะในการมีคุณในชีวิตทีเนี้ยประเด็นคือตัวเขาก็กลัวเหมือนกันค่ะบางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยทำให้เขากลัวว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะ work ไหมมันจะไปได้ไกลไหมแต่คุณเป็นคนหนึ่งเลยที่เขารู้สึกว่า ยังไงยังไงเขาก็อยากสร้างความมั่นคงด้วยนะคะขอดูหน่อย ในเดือนนี้นะคะเขามีเกณฑ์ที่อาจจะ พูดถึงอนาคตในความสัมพันธ์กับคุณมากยิ่งขึ้นวางแผนอนาคตในความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นแต่ ทีเนี้ยประเด็นคือตัวเขาในเดือนนี้ก็ค่อนข้างมีเรื่องให้น้อยใจคุณเหมือนกันชาวราศีมิถุนเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขารักคุณนะคุณก็รักเขานะแต่ทำไมเหมือนแบบ เวลาไปไหนมาไหนเวลาจะทำอะไรคุณอาจจะไม่ค่อยบอกเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแบบมารู้ที่หลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ตัวคุณทำยังไงกับเขานี่ไงความลับฝั่งคุณเปิดเผยมานะคะทีเนี้ยประเด็นคือคุณไม่ได้คิดอะว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องบอกหรือจะต้องรายงานนะคะมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เพื่อนฝูงมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนในชีวิตคุณ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ในชีวิตคุณอยู่แล้วนะบางคนชาวราศีมิถุนคุณอาจจะโสดมาระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เพิ่งมามีความรักมันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบเอ๊ะเรื่องนี้เราต้องบอกด้วยหรอ หรือเรื่องนี้เราต้องคุยเรื่องนี้กันด้วยหรออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเอาคำในความสัมพันธ์นะไพ่นกขึ้นว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็จะได้มาเคลียร์แหละ ได้มาปรับความเข้าใจแหละนะคะ ทีนี้ประเด็นคือคุณก็จะได้รับรู้แล้วว่าตัวคนคนนี้ เขา อยากที่จะรับรู้ชีวิตของคุณ ส่วนเขาเองก็ได้รับรู้เหมือนกันนะคะ ว่าตัวคุณเองอยากจะได้ space ได้พื้นที่ ได้อิสระในความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่ด้วยความที่มันมีความรักอยู่ตรงนี้ยังไงก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจแหละนะคะ ไม่ต้องกลัวกันไป เพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบ เล็กน้อยมากในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ เอ่อ นี่ไง มิถุนคุณอย่าระเบิดตัวเองนะ ในเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังคำพูดของคุณเป็นพิเศษนะคะ คำพูดของคุณเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณหนึ่งมาเสียใจที่หลัง เอ๊ะ ทำไมเราพูดแบบนี้กับเขา ทำไมเราไม่พูดดีๆ ทำไมเราไม่พูดอีกอย่าง อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไปได้อย่าพิมพ์คุยกัน พูดกันจะดีกว่า หรือใช้น้ำเสียงในการคุยกันจะดีกว่า ไพ่ออกมาบอกว่าเขารอได้ แล้วถ้าคุณถามว่าคนคนนี้เขามองเห็นอนาคตกับคุณไหม เขาค่อนข้างมองเห็นอนาคตกับคุณเลย แล้วเขาก็ดูอยากสร้างอนาคตกับคุณมากๆ แต่ทีเนี้ยประเด็นคือเขาก็อาจจะยังมีความแบบ สับสนนิดๆว่าแบบเอ้ยคุณยังอยากไปไหม ยังอยากไปต่อกับเขาไหม หรือยังโอเคกับเขาไหมนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์เนาะของคุณนะคะ ไม่ก็เขาน่าจะอยู่ดังต่อไปนี้นะ มีนกรกฎพิจิกกุมตุลมิถุนนะคะ ไม่ก็มังกร ทีนี้ไพ่นกก็เลยออกมาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีมิถุนคะคุณไม่ใช่คนโสดแล้ว เพราะฉะนั้นปลดปล่อยตัวตนของคุณในอดีตไปนะคะ การมีความรักการมีความสัมพันธ์เนี่ยคุณอาจจะต้องเปิดใจ อาจจะต้องพูดคุยการสื่อสารสำคัญมากในการมีความรักอีกครั้งหนึ่ง engagement ขึ้นนะคะ มันมีความผูกพันและมันมีการมองอนาคตร่วมกันในความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเออใครพอจะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ไหมถามเพื่อน ถามคนใกล้ตัวในชีวิตของคุณนะว่าเขาพร้อมที่จะให้คำตอบ และที่สำคัญไพ่บอกมาว่าสร้างรากฐานในความสัมพันธ์ให้แข็งแรง ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ จริงๆความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันมีสิ่งที่นกชอบในคู่ของคุณเนี่ยคือต่อให้ยังไงก็ตามมันมีการอยากที่จะอยู่ด้วยกันหรือยังอยากมีกันและกันในชีวิต มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูน่าอยู่เอามากๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ชาวราศีมิถุนระมัดระวังนะคะ คือคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการสื่อสาร มีเรื่องของการพูดคุย แล้วนกว่าจริงๆอ่ะการเท็กซ์หรือการพิมพ์คุยกันอ่ะบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เนี่ยนะคะ การที่มีน้ำเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างน้อยคนฟังน้ำเสียงก็จะได้รู้ว่าไปในทิศทางไหนคำว่าเออตอนที่พิมพ์กับเออตอนที่เป็นน้ำเสียงมันก็คนละแบบกันแล้วจริงไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณชาวราศีมิถุนนะคะ ที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปราศีประจำเดือนหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ